เบาๆนะลูก ซิ่งจังเลยเบาๆนะ โอ้โหดูท่าอย่างซิ่งเลย ใจเย็นๆ โอ้ยล้ม โอ้ย เธอฉันขี่ด้วยได้ปะ ต้นหนาวเบาๆนะลูก โอ้เอียงสาม ฮัลโหลฮัลโหล บ๊ายบาย โอ้ไดโนเสาร์สกูตเตอร์ ดูทางดูทาง เฮ้ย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 ป้าเบาเบาลูกเบาชนแล้ว